สวัสดีค่ะ หมอแป้นะคะ ผมหงอก ผมร่วง ผมมันเกิดจากสาเหตุอะไรในทางการแพทย์แผนไทย วันนี้หมอจะมาให้คำตอบนะคะ ถ้าเราอายุมากขึ้นแล้วมีผมหงอก ผมร่วงง่าย ผมมันง่าย คือปกติแล้วค่ะ ร่างกายเราก็จะมีความร้อนเรียกว่าเมตาบอลิซึมนะคะ ทุกๆเซลล์ที่ได้รับพลังงาน เราจากสารอาหารเรา หรือเวลาเราใช้สมองเยอะๆ ปัจจุบันนี้เราก็จะใช้โทรศัพท์ ใช้คอมพิวเตอร์ ใช้สายตาเยอะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราลูบบริเวณนี้นะคะ หัวเราก็จะร้อนง่าย ตาเราก็จะร้อนง่ายนะคะ ในทางการแพทย์แผนไทยเรียกว่ากำเดาขึ้นหัว ถ้ากำเดาขึ้นหัวเยอะๆ แล้วระบายความร้อนไม่ทันนะคะ หัวเราร้อนง่าย พอร้อนง่าย เลือดกับน้ำเหลืองที่มาเลี้ยงที่หัวก็ขึ้นมาเลี้ยงไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นรากผมเราก็จะไม่ค่อยแข็งแรง เราก็จะผมร่วงง่าย ผมมันง่าย แล้วก็ผมหงอกได้เร็วนะคะ เพราะว่าไฟที่หัวมันเยอะ ทีนี้ในทางการแพทย์แผนไทยก็จะมีแนวทางการรักษาได้หลายวิธี เช่น ไปปรับเลือดกับน้ำเหลืองที่ให้ลมมาเลี้ยงที่หัวให้ดีขึ้น เพื่อให้รากผมได้แข็งแรงขึ้น เราก็ลองลูบดู ถ้าเราลูบผม หัวเราร้อนง่ายไหม ถ้าร้อนง่ายก็แสดงว่ากำเดายังขึ้นหัวอยู่นะคะ แล้วก็นอกจากการรักษาเป็นตำรับยาสมุนไพรแล้ว แชมพูที่เราใช้ก็ มีส่วนที่พอช่วยได้ เพราะว่า ถ้าเป็นกลุ่มแชมพูที่เป็นพวกมีสารสำคัญของสมุนไพรก็จะไปช่วยบรรเทาให้ความร้อนที่หัว แล้วก็มีสารสำคัญจากสมุนไพรต่างๆ มาช่วยทำให้ ผม ดกดำขึ้นได้นะคะ ก็จะมีพวกสารสมุนไพรต่างๆ แล้วสูตรแชมพูอย่างสูตรนี้ที่หมอคิดค้นแล้วก็ใช้ต่อเนื่องมา 7-8 ปี แล้วก็มีการรักษาให้คนไข้ด้วย ก็จะช่วยทำให้ ลดความร้อน ที่หนังหัว บำรุงเส้นผม แล้วก็ทำให้ผมดกดำ ผมร่วง น้อยลง เพราะเราไปรักษากำเดาที่ขึ้นหัว และเป็นสูตรที่อ่อนโยน เพื่อให้คนที่แพ้ง่าย สามารถใช้ได้ วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าในทางการแพทย์แผนไทยทำไมผมเราถึงมันร่วงและ หงอกได้ง่ายนะคะ แล้วก็อีกหลายๆคนที่อายุมากขึ้น พอผมขาวมากขึ้น การที่ใช้ยาย้อมที่เป็นเคมีมากๆเนี่ย เคมีก็จะ ทำให้ผิวหนังเราอาจจะมีการแพ้ง่ายอะไรง่ายนะคะ ดังนั้นการใช้สูตรแชมพูที่อ่อนโยนกับตัวเราก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ